เรื่องเล่าของเหล่าเด็กเพิ่งเริ่มหัดซน เรื่องน่ารู้ของหนูสองตัวเนี่ย ต้นกล้าและต้นข้าว มีสายพันธุ์มาจากสายพันธุ์เบงกอลนะครับ บางครั้งเขาก็ให้เรียกพวกหนูว่าเสือโคร่งอินเดียครับ บ้านของหนูเนี่ยอยู่แถวประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็จะมีกระจัดกระจายอยู่ตามผืนป่าในบังกลาเทศ เนปาล ภูฏาน จีน และพม่า บ้านของหนูเนี่ยไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นหนูเป็นเด็กจากเมืองนอกครับ โดยทั่วไปครอบครัวของผมจะอาศัยใช้ชีวิตล่าเหยื่อบนผืนป่าและก็ทุ่งหญ้า รวมไปถึงป่าชายเลนด้วยนะครับ การใช้ชีวิตในป่าโดยทั่วไปแล้วแต่อารมณ์ บางทีก็ฉายเดี่ยว แต่ถ้าพื้นที่อุดมสมบูรณ์มีอาหารเพียงพอจากฉายเดี่ยวก็จะกลายเป็นเสือหมู่ก็ได้นะครับ อาหารหลักของพวกผมก็คือ หมูกวาง สัตว์กีบ ป่าในเมืองไทยเนี่ย ถ้าปล่อยผมออกไปสงสัยจะหมดป่าแน่ๆเลยครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆเขาบอกว่าบ้านหลังสุดท้ายของผมสองตัวก็คือบ้านหลังนี้ครับ เดี๋ยวถ้าโตขึ้นพี่ๆจะทำบ้านหลังใหม่ให้ แต่ตอนนี้ขอกอบโกยความสุขในวัยเด็กก่อนนะครับ ของเล่นพวกนี้พี่ๆแฟนคลับส่งมาให้ ผมทยอยกันเล่น แต่ก็แปลกจัง เล่นอะไรก็พังหมด พวกผมเล่นกันแบบเบาๆแล้วนะครับพี่ๆ ต้นกล้าครับ ต้นข้าวครับ นี่หนูเบาจริงๆแล้วเหรอลูก ลูกบอลลูกสีเขียวกลับบ้านเก่า แล้วสีชมพูเนี่ย จะเล่นได้อีกกี่วิล่ะลูก หลังจากที่เล่นเสร็จ ดูเขาเล่นกันสิครับ ฟังเสียงนะครับ ผมไม่บรรยายแล้วนะไงล่ะครับ อายุแค่นี้เสียงเขาชวนขนลุกจริงๆ ขอฝากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวด้วยนะครับเพื่อนๆ จะสิ่งของหรือช่วยงบประมาณในการดูแลอะไรก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวก สามารถดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าพบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งด่วนได้เลยนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ